โอ้ยกับแก้ม หน่วยการดี
เจ้าบ่ทันได้เคยเผยตำรา
โอ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอค รำขอทิ้งท้ายในค่ำคืนนี้ครับกับการแสดงวงโปงลางที่มีคนแนะนำมามาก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 ดัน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 บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับกับวงโปงลางศิลป์อีสานมมสเทิดพระเกียรติร10นะครับเปิดมาก็เป็นช่องของคุณพี่ XMANzStudio นะครับโอเคครับไปชมการแสดงวงโปงลางศิลป์อีสานแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายไปชมกันเลย เสียงหุยเสียงมงเสียงมง เป็นสัญญาณ มีนักร้องเดินออกมา
สืบความเหิงนานได้
โอ้มีขบวนบายศรีแห่มา
แต่วัตการพันพาน ปุเลการเปลี่ยนยายกายแล้วลวงมา
นางรำ
อตีตาจังดวงใหม่
โอ้ยมาอีกแล้วชุดแนวตุ่นตุ่นพีเรียดพีเรียด
คันธชาติหอมเฮ
สายป่ามาอีกแล้วทุกคนดูสิ
ย เบิดบานเบยบ่มีโค หูบสั่นเดิมใด
มีแห่บายศรีมาสองทางเลยวะ โอ้
ลวงสมัยแต่การบันจนปัจจุบันจบฮอด
โอ
จอบจวบ้วาระนี้เป็นสีแล้วจังเฮ
นักร้องชาย
มา
เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนนักร้องชาย
แนวดีดาวันทา
โอ้มาแล้วแนวนี้
วาย ผ้ปก้ทายปกเงา
แนวแบบบูานๆมาแล้วใช่เลย โอ้ยบายสีมีระดับสูงระดับต่ำ
ปกหา ว
มีเลเวล
ตุ้มเขตพวง
โอ้ยเคลื่อนผ่านมีการแบบเปลี่ยนระดับโอ
สาพสวงสิ่งแก้
ย้
วผู้แนวล้วนเกิงสวรรค์
โอ้ยแค่การใช้ prop การจัดระดับตื้นลึก
อาหังวันทาวายรัตนังดวงประเสริฐ
ก็ดูมีอะไร
ชัยมังคะเลิศลำกูนั่งคำโลกลือ
ดีครับดีครับชื่นชม
ฝูงขาถือมาพร้อม
ไม่ใช่ถือมาทื่อๆอยู่ระดับไหล่ตลอดเวลา
เพียงเพ่งดาลดาษ
มี โชว์มันดูมีไดนามิกอะ
กาบถึงพินผาดพอ
นางรำก็มีเวลต่ำเวลสูงระดับ
นางฟอน
นั่งอยู่กับพื้นคุกเข่ายืนรำ ชุดก็ด
มาแฮู
ไปในแนวทางเดียวกันหมดเลยนักดนตรีที่อยู่ด้านหลัง
่
คนแบกเสลียง โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้ย โยกผม ยีผมโยกผมให้ มีความเป็นพีเรียดมีความเป็นพื้นเมือง แต่การนำเสนอมีความเป็นร่วมสมัย เป็น modern folk โอ้ยดนตรีเพราะ ดนตรีดี คือฉันฟังแล้วฉันอยากโยกตามอ่ะ อ๋อมีนางฟ้อนอีกกลุ่มนึงออกมาเหรอ โอ้ยมีความเป็นสายป่ามากๆมีความเป็นมมสอ๋อของมมสนี่ว่ะ <laughs> ศิลป์อีสานมมสนี่เพิ่งเห็น <laughs> โอ้ยตายตายตาย มีความชิรยา
คงเกียงเหียนแอน แวนโตโสภาพมาฟานอ่านน้ำสังโก
โอ้ยท่า choreograph ท่า
ข้าสิขอ ว่ามาวน มาเวียนหอมขอมาคอม
โอ้ชอบเสียงฉาบจังว่ะ
เกตขามตันให้งามคู่เขต
ชี่
วงคู่เขตวงแล้วสั้นดวงตะเวนแก่นห้อง
ชี่ ชอบเสียงฉาบ ใบสีก็มีการสวนสนาม
เทียม
เสื้อผ้างามเสื้อผ้างามเป็นแบบพีเรียด
ผู้อ่าน ในพื้นสมพูที
ใส่เสื้อปัดมาอย่างนี้ห่มสบาย มีเล่นต่ำเล่นสูงเล่นสองกลุ่ม
เจ้าแทนล้อแทนล้อยกคุณสาพายุตยานมาปุนขวัญขาตกแต่งเต่า
รำสวยเอาว่างั้นเถอะ
ขอเส้นเขา
ชมมาเรื่องรำฉันให้เธออ่ะ
ทรง พระพร
โอ้ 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 มี prop เป็นอะไร ห้อยๆมาเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนเครื่องแขวนเครื่องมงคลอะไรสักอย่างนึงอู้ตายแล้วใบสีมีกี่เสลี่ยงเนี่ยอุ้ย เสลี่ยงใหญ่มาแล้วหนึ่ง เสลี่ยงรองอีกสองก็ นางฟ้อนที่เปิดเมื่อกี้ก็ไปถือ prop มาอีก โอ้ย เนี่ยมันทำให้ดู grand เพราะ prop เนี่ยแหละ มันทำให้ดูโชว์มีเลเวลที่สูงขึ้น
มาลา
grand ขึ้น
ดวงดอกไม้
สรพัญญะ
มาลา ดวงดอกไม้
อุ้ยดูยิ่งใหญ่จังเลยตายแล้วฉันนึกว่าส่งศิลปานิพนธ์
ยอขึ้นไหว้ ว่าบูชา
ทำไมดูโชว์มันช่างกว้างใหญ่
ยอมาลา ขึ้นใส่หั
โอ้เอียงเอียงลูกเอียงเอียงเสลียงเอียง
ว ย่อนิ้วนบเนื้อหัววันท่าทั่วทางเทพไทยยอ ท่านใส่เกิงขวัญยังกะหม่อมไม้ให้ของน้อมบูชา
โอ้ย มีขึ้นนาสิกเบาๆนักร้องชอบ เสื้อผ้างาม
ของใด ในโลกดาขอจงมาปกเกล้ายังกะหม่อมอาราธนาพระพุทธธรรมมาหอมแต่งดีดาทองถวยนางสุมาลีสุภาวารณีดีที่แก้วรัตนาว่ามือสันวันนี้ดีแล้วข้าสิว่า
โอ้ยขนลุกอ่ะ เฮ้ยฉันขนลุกทำนองนี้ฉันขนลุก โอ้ดี
ว่าเราน้อมของสักการเอาต้นน้อมของกลางมาลาอันฝ่ายผู้ข้าได้แต่งมาห้อมเวียน
โอ้ยเสื้อผ้าสวยสบายสวย
ย่อขันหาตั้งเกิงทำเครื่องเสียน
ผ้าสิ้นสวย เฮ้ย นักร้องคนนี้
ดีตู้เทียนเครื่องพรพร้อมทำไม้
นักร้องชาย
ให้คำนำพรถวยทรงพรถวยทรงพระผู้ทรงตั้งยังที ว่าให้หุ่งเฮืองเรื่องเลือง
ว่าให้หงเฮืองเรื่องเรื่องจังแม่นป่านเงาบังแหนสถ
โอ้ย ทุกคนอยากให้ดูขนแขน
ิตยัง ให้มันยืนสมเป็นคือจังผมพ่อใส้ยังปกคุมเขตปวงพญาไทยอย่าล่วงให้กายนี้อีนางคันสีสัวกลางน้ำเนอ
โอ ยโอ้ยนักร้องคนนี้ครูจี๊ปเคยดูเขา หรือเปล่า โอ้ยน่ารักจังอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรวะ
อาสิเส
โอ้ย
โอ้
ดี โอ้เสียงไมค์พีคไปหน่อย โอ้ยทำผมผู้หญิงสวยจังเลยอะมองข้างหลังยังสวยอะ
อาสิเซินขวัญเจ้าให้มาว่า สิไปตกแต่งข้างให้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าเจอเจอจีเลอละเลิงลงไปอยู่ป่าอยู่ดงให้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยให้สมสีว่าสีเอามุตตะโศกให้ขวัญขางามปานโตขาแต่งมาว่าขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้
เครื่องเสียงกัน แต่งเสียงไมค์ไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา โอ้ยแต่แล้วขนลุกลูกร้องดีจังลูก
ย ว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ้
เนี่ยครูจี๊ปถึงเนี่ยย้ำทุกครั้งที่จะ react การแสดงวงโปงลางครับ
ย
ว่าจะฟ้อนจะขบวนจะโชว์อะไรก็ choreograph ไปแต่สิ่งสำคัญที่เป็นเพชรยอดมงกุฎของวงโปงลาง
มือสะก่อน
คือนักร้อง
โอ วันสิทธิอีมุตตโส
นักร้องด เหมือนมือข้างหนึ่งจับถ้วยรางวัลแล้วอะ
ตกแต่งโตผ้าขวัญ
ที่เหลือคือองค์ประกอบที่จะมาช่วยกันเสริมให้โชว์ดูดี
แล้ว จังได้สูดเสินขวัญ
ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่สำคัญนะครับ
ว่ามาเยอะขวัญเอ้
แต่ครูจี๊ปมองว่าต่อให้ทำโชว์ดีขนาดไหนถ้านักร้องร้องเพี้ยนร้องไม่ดีหรือน้ำเสียงไม่มีเอกลักษณ์เนี่ยครูจี๊ปว่า
ย
ก็จะทำให้โชว์ drop เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณจะต้องไปโอ้ท่าสวยจัง
มาอยู่ในสกลกาย ตาบต่อเท่า
ทำพร้อมกันดีจัง
อายุเจ้าได้ 5,000 วาสา
สิ่งสำคัญคุณต้อง skill ของนักร้องต้องดี
ว่าแล้วจองพ
ในระดับหนึ่งนะครับ
ร ถวยทอดหอดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์
ทำเป็นเหมือนพิธีกรรม
บดินทราธ
และดนตรีก็เดินทำนองไปเรื่อยๆ
ีพยาวรังก
ดูคลาสสิกจังดูคลาสสิกดูเป็น
ูล ขอพระองค์ทรงพระเจริญเถิดพระพุทธเจ้าข้า
เนี่ยแค่นี้ทำไมซีนแค่ถวายบังคมแค่นี้ทำไม มัน touch ฉันจังเลยอ่ะ
ด้
มันจับใจฉันจังเลยอ่ะ
วยผู้ข้า
เนี่ยซีนง่ายๆแค่นี้คุณแต่องค์ประกอบมันพอด
น้อมส่งพร
ี นี่คือต้องชื่นชมของทีมศิลป์อีสานเขานะครับครูจี๊ปเขาว่า
น้อมส่งพร
บางปีที่ครูจี๊ปดู React เนี่ยอาจจะ คิดมากไป บางปี ก็ดูแล้ว คิดลุ่มลึกดี และดนตรีเขาดีอ่ะ มีคนบอกว่าทำไมเวลาครูจี๊ปดีดนิ้วไม่ลงจังหวะครูจี๊ปว่าเสียงที่ครูจี๊ปพูดกับคลิปที่ครูจี๊ป import เข้ามามันน่าจะมีการ delay กันนะครับแต่ถ้าครูจี๊ปดีดนิ้วเนี่ย นี่คือตามจังหวะที่ครูจี๊ปได้ยิน <laughs> มีคนสังเกตครูจี๊ปขนาดนั้นน่ะครูจี๊ปหาทำไมครูจี๊ปดีดนิ้วไม่ลงจังหวะ กราบขออภัยด้วยครับมันอาจจะมีการ delay ของเสียง อ่ะ คือกราฟไม่ติด ครูจี๊ปดูภาพรวมโอเค ถอยหลังเข้าว่ะ <laughs> ระวังลูกระวังตกเวทีลูก อย่าปล่อย dead air นะอย่าปล่อย dead air เด้อ แหม่ช่องของพี่คุณพี่ X-Man นี่เขาเน้นซูมเร็วเนาะวุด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  <laughs> อย่า dead air สิ สวมเลย เนี่ย ดนตรีไม่ dead air แต่แบบโอเคนางละ เฮ้ย นี่อีกเซตหนึ่งเหรอ ไปทำผมอย่างนี้มาตอนไหนอะ อีกเซตหนึ่งใช่ไหมหรือเซตใหม่หรือยังไงอะ ไปต่อผมลอนมาจากไหนอะ ไปต่อเมื่อกี้หรือว่านี่คืออีกเซตหนึ่งเนี่ย นางเกราะเนี่ย แปลกดีอ่ะ ดูพีเรียดอ่ะมาแล้วเว้ยนางโปง นายโปงเนี่ยพอเห็นอะไรแบบนี้จะนึกว่าเป็นแบบมมสเลยอ่ะ แน่น ดี โอ้ เนี่ยแหละคือมมส เนี่ยมันมีอัตลักษณ์เฉพาะอ่ะ ของช่วงรอยต่อโชว์วงนางเกราะนางโกร่งนายโปงเนี่ย นายเขย่านายเคาะเนี่ยไม่รู้เรียกโปงเรียกอะไร ทำผมอย่างนี้ก็ดูแบบพีเรียดดีอะนึกถึงคุณแม่คุณป้าสมัยก่อนอะ ชอบทำจากโน้ตท่าเนี้ย ไอ้ดึงเกาะอย่างเงี้ย โทนสีมองบนเวทีดูพีเรียดมากดูย้อนยุคมาก ต้องใช้คำพูดของพี่ธีรยาดูโหยหาอดีต nostalgia conservative <laughs> เมาส์ธีรยาแล้วหนึ่ง เอ้ยมันว่ะโอ้ฉันชอบการที่นักแสดงชายลงเหลี่ยมอย่างนั้นน่ะเท่ดีอ่ะ โอ้ ใส่ผมไว้ ดีๆลูกดีๆลูกต้องแมนนะลูก อย่าหวานอย่าหวานลูกไหนขอดูนางไหกับแก๊บหน่อยดิ มาแล้วนางไหมาแล้ว มองไม่ค่อยชัดอุ้ยผมยาวดังเดิมอู้สีชุดก็ เฮ้ กับแก๊บ โอ้ย เฮ้ยกับแก๊บ เดี๋ยวยังไม่นางไหเขาสวยโอ้เสื้อผ้าเขา โอ้ยกับแก๊บ หน่วยการดี มีมัสเซิลเล็กๆ อุ้ย ฉันขนลุกกับจิ๊บจอยมาแล้วฉันมาขนลุกกับตาคนนี้อ่ะ ดี ไม่ต้องกล้ามใหญ่มากลูกประมาณนี้กำลังดี หน้าป้านๆเหลี่ยมๆนิดนึงมีความเป็นแบบผู้บ่าวไทยบ้าน เอ้ย ให้ฉันให้กับแก๊บคนนี้ฉันชอบความบ้านๆ เกาหลีโอป้าหลบไปก่อนฉันชอบอย่างนี้ ฮะ เอ้า ทำไมใส่ถุงย่ามมสวอ่ะ
พี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นว่าเมืองมหาสารคาม
ไปต่อผมบ๊อบมากันหมดเลย
เมืองแห่งการศึกษาตัวนี่แหม่ใส่ไปเบิ่งกันดู
อ๋อมมสมันคือมสวมาก่อนใช่ไหม
เจ็ดสถานเนี่ย
ใช่ไหม ถ้าคุณจิ๊บจำไม่ผิดคุณจิ๊บก็จบมสวไงมันจะมีมหาวิทยาลัยในเครือสมัยก่อนและที่เปลี่ยนชื่อ อ๋อเป็นซีนดราม่าว่ะเออเขาชอบทำงานพีเรียดนะ เฮ้ยฉันขนลุกฉันขอดูต่อ อ๋อทำเป็นห้องเรียน
นิสิตเคารพ
โอ้ <laughs> คุณครูมาป่ะใครเป็นคุณครู
สวัสดีนิสิตทุกคนเด้อมื้อนี้ครู่ก็มีทุนหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้าสิมาประชาสัมพันธ์ให้นิสิตฟังคันนิสิตคนใดสนใจนี่ยกมือสอบถามครู่ได้เด้อ
เฮ้ยคุณครู โอ้
ครูครับครูครับ ถ้าอยากได้ทุนต้องเฮ็ดจังไหนครับ
แสดงว่าอยากหูมันบ่นี่หึ คันอยากหูฟังเด้อครู่สิบอกสู่ฟังว่าคุณสมบัติของผู้ที่สิได้ทุนของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่เป็นจังใดเอาฟังเบิ่งเด้อ
ครูคือใครอย่าบอกนะว่าครูคือนักร้องอ่ะ เอ้ยน่ารัก ฟังหน่อยเด้อ ดูสิว่าเธอจะ choreograph โชว์ยังไงเธอเอาเก้าอี้มามัดตัวเองอย่างเงี้ย อ๋อยกเก้าอี้ซ้อนย่ำตามจังหวะแล้วหนึ่งเออเอาสิ <laughs>
โอ้ว่าเจ้าเอ๋
โอ๊
ยเจ้า
ย
บ่ทันได้เคยเผยตำรานี้มาแต่ก่อน
โอ๊ย เดี๋ยวก่อนหาเป๋าตังก่อน
ใจ
หา
พองเป็นกระสันเส้นร้อนร้
โอนเงินให้นักร้องก่อนตบรางวัลหน่อยลูก
อนสิอ่านให้ฟังจากหน่อย พ่อพ่อยได้เผยในตำรา
โอ๊ย ขนลุก เออเข้าใจเนาะมีการ choreograph นักแสดงเตะขาตอนนั่ง
การจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญนั้น จะต้องสร้างและเสริมขึ้นจากพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก่อนทั้งสิ้น
เออเก๋ดิ
ถ้าพื้นฐานไม่ดีหรือคลอนแคลนบกพร่องแล้วที่จะเพิ่มเติมเสริมต่อให้เจริญขึ้นไปอีก
อุ้ยกับแกร็บ
ยากนักที่จะทำได้
ฉันแอบดูกับแก๊บอยู่ตลอดตอนนี้
จึงควรเข้าใจให้ชัดแจ้งว่า
ตาซ้ายฉันก็ดูนักร้องตาขวาฉันก็ดูกับแก๊บ
นอกจากจะมุ่งสร้างความเจริญแล้วยังต้องพยายามรักษาพื้นฐานให้มั่นคงไม่บกพร่องพร้อมๆกันได้
ความแน่นให้ความแน่นๆเจ้าเนื้อ ป้อมๆมี muscle น้อยๆ
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
<laughs> ดูนักร้องต่อ
9
เออแมนๆหน่อยลูกเออ <laughs>
ลูกอยากใหญ่บรรยายก่อนซ่อนว่าเพิ่นว่าการศึกษาให้มันเพียรเฮียนหำหอดน้ำเสริมสร้างตามคันลองของธรรม
เออ ร้องดี ร้องอะไรเป็นอีสานอีสานแบบนี้คือต้องเสียงอย่างนี้อ่ะ
อับละวะบ่พอลำบากตากตำขั้นได้ดีมีนาให้ขึ้นบ้านแปลงมื
โอ้นักร้องใช่ด้วยนักร้องนักร้องคนแรก โอ้
อง
ยลูกคอ <laughs> เออชอบนักแสดงความ inner ความอะไรของพวกนักเรียนเหล่านี้ป่ะ เออนักเรียนล้ำแล้วป่ะเออ
เปิดเพียนหน้าพอตำราบทใหม่บรรทัดในวักนี้แถลงสีว่าพอเพียงเลี้ยงชีพยังเกษตรกรรมทำสวนหวนขึ้นมาเฮ็ดนาเลี้ยงป่าใหญ่หน่อยห้อยบาทไทยเสด็จไปทุกหนแห่งมีถึงแหล่งเข้าน้ำจะเริ่มลำว่าสิ้นปี
<laughs> นักเรียนชาย ลำสวยกว่านักเรียนหญิงนะฮะ เออ มมสนี่ก็ชอบทำอะไรเก๋แบบ
ไทยเฮานี่สามัคคีกลมเกี่ยวแม่นเอาไปทางใดให้หักพงกันไว้
มีอะไรให้เกิดเป็นภาพจำอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยววงโปงลางอื่นจะน้อยอกน้อยใจครูจี๊ปไล่ react อยู่นะครับแต่ว่า คือครูจี๊ปมาดูตรง result แล้วเนี่ย วงโปงลางวงนี้มีคนคอมเมนต์มากที่สุดเป็น100กว่าคอมเมนต์เลยอะคุณครูจี๊ปก็เลยต้องขอ react หน่อยแล้วเขาขอมานานมากแล้วจริงๆครูจี๊ป react ของศิลป์อีสานไปก็ไม่อยากจะให้ซ้ำอยากจะกระจายไปวงอื่นบ้างนะครับแต่แบบวงนี้เขาคอมเมนต์เยอะมากจริงๆต้องกราบขออภัยวงอื่นอย่างไรก็ดีจะ react ไป เรื่อยๆตามที่ครูจี๊ปเห็นใน result ของ คอมเมนต์นะครับ ลำหน่อยลูกชายลำหน่อยลูกอยากเห็นลูกชายลำอ่ะ อยากเห็นนักร้องลำอ่ะ ฟ้อนหน่อยสิ โอ้น้องน่ารักเนาะ อะไรวะอะไรไล่เด็กเหรอ คืออะไรอ่ะ โอ้ บัสโลบเหรอ เฮ้ยน่ารัก
สุขอุราไม่มีโรคาพันผ่าน สุขสำราญเกิดบนแดนทองธรณี
ลงต่ำเหมือนไปยังไม่ถึงนะลูก
พรจากฟ้าส่งลงมาพื้นดิน มีอยู่มีกินชั่วชีวิตด้วยพระบารมี
เหมือนต่ำแล้วหายอ่ะ
มีอยู่มีกินชั่วชีวิตด้วยพระบารมี
choreograph ดีไม่น่าเบื่อ ย้ายไปย้ายมายก prop ไปมาเก้าอี้ สื่อถึงอ่ะ
เอาบัดนี้คู่ก็ได้ไว้ฟังเมื่อสุอันสุแนวแล้วบัดนี้ไผล่ะสิเป็นผู้สรุปให้หมู่ฟังหึ
โอ้
ผมครับผมครับ
เอาว่ามาดู
ครับสำหรับทุนนี้นะครับ
ชอบเสียงนักร้องจังเลยแค่เสียงพูดฉันก็ขนลุกแล้ว
บริซอยแค่ย่ามที่เฮาเรียนรู้นะครับ แต่ว่าเฮาสามารถเอาไปใส่ในอนาคตของเฮาได้ครับ
เขาก็พูดถึงการเรียนการสอนที่
เพื่อที่เฮานะครับจะได้เอาไปพัฒนาบ้านเมืองของเฮาทุกคนอีกต่อไปครับคุณครู
อยู่ภายใต้ การสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงนะครับ
ครับ นอกจากนี้ด้วยสายพระเนตรอันยาว
ถ้าจะดื่มน้ำ เวียมั่นใจ Nestle Pure Life เท่านั้นด้วยเทคโนโลยี
ไกลและด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ได้
คลิปนี้น่าจะเป็นการ react ที่ยาวนานเพราะฉะนั้นตอนท้ายไม่สรุปแล้วเนาะ
ขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินีสองพระองค์
คุณจิ๊บก็
ทรงเสด็จจังหวัดมหาสารคาม
react แล้วก็คอมเมนต์ไประหว่างโชว์ละ
เพื่อเททองหล่อองค์พระกันทราวิชัย อภิสมัยธรรมนายก เปรียบเสมือนการล้อมจิตใจของชนทั้งหลายให้เป็นอันเดียวกัน และได้
ต้องอย่านานเกินนะครับ
ปัจนาเพื่อการศึกษา
dialogue ต่างๆเนี่ย
และ มหาวิทยาลัย
เหมือนคิดน่ะ
ศรีนครินทรวิโรธ
นั่น
มหาสารคาม อันเป็นดินแดนแห่งการศึกษาตราบปัจจุบัน
dialogue อย่าใส่ไปเยอะครับ ติงนิดนึง dialogue ใส่ไปเยอะมันก็นักแสดงก็จะตื่นเต้นจำไม่ได้สองมันก็จะหน่วงๆอะนะ สั้นๆพอครับ dialogue อะ
ทะคือแก้วแล้วมนัส
น่ะ dialogue อีกแล้วเห็นไหม
เลิศกษัตริย์ แห่งสยาม
มี dialogue บทพูด dialogue
ภูมิพล มงคลนาม
ของคุณครู dialogue ของนักเรียน
ทั่วเขตคาม ได้ร่มเย็น
แล้วก็มี voice over
องค์สิริกิติ์ผู้เลิศล่า
เป็นคำกลอนอีก
ดับบรรดาภัยทุกเข็น
มันก็จะดูนานไป
โอบเอื้อเกื้อหยาดเป็น เช่นดังแสงแจ้งสุรี ขอน้อม
โอ้หลายบทด้วย
ภักดียิ่ง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
พระวันนิ่ง
ครูจี๊ปเข้าใจแต่ครูจี๊ปว่าควรจะย่นย่อ
จงสุขี
dialogue หน่อย
สำนึกใน พระคุณทวี เทิดสดุดีจักกีวงศ์
ถ้ามีอีกบทหนึ่งจะตีแล้วเนี่ย โอเคครับกล่าวโดยสรุปวงโปงลางศิลป์อีสานนะครับของมมส. ชื่นชมนะครับในการทำ choreograph ในการทำโชว์นะครับมีองค์ประกอบศิลป์นะครับที่พอเหมาะพอเจาะนะครับสิ่งที่ครูจี๊ปติงไปก็อย่างที่ครูจี๊ป react ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับวงโปงลางศิลป์อีสานมมส.ประทับจิตประทับใจตลอดเวลาเลยนะครับมาชมวงนี้ทีไรก็รู้สึกขนลุก โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับใน EP หน้าครูจี๊ปจะ react การแสดงอะไรโปรดติดตามนะครับวันนี้ bye bye